วันนี้เราพูดถึง ระบบเศรษฐกิจทุนนิยม ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบการเมือง ประชาธิปไตย การพูดถึงเรื่องนี้ ผมพูดหลายครั้ง แต่วันนี้ในโอกาสเป็นวันจันทร์เนี่ยเราอยากให้ท่านได้เห็นเรื่องราวในต่างประเทศ ความเป็น ระบบทุนนิยมมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย เพราะมัน ใครจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่แต่ว่ามันได้อยู่ในกรอบ ของระบบโลกไปแล้ว และระบบทุนนิยมนี้มันผูกอยู่กับประชาธิปไตยและความเป็นประชาธิปไตยนี่แหละครับ ที่ มันมีจิตวิญญาณ เหมือนกับระบบทุนนิยมเหมือนกัน นั่นคือ เป้าหมายสูงสุดของระบบประชาธิปไตยคืออำนาจเป็นของประชาชนที่จะกำหนด ผู้ปกครองรัฐ ในแต่ละยุคแต่ละเวลา ระบบทุนนิยม หัวใจสำคัญอยู่ที่ประชาชนเหมือนกันครับในฐานะเป็นผู้บริโภค ดังนั้นที่เราเรียกว่าผู้บริโภคคือพระเจ้าในระบบทุนนิยมยิ่งเห็นชัด ดังนั้นการคุ้มครองผู้บริโภค จึงเป็นผลผลิตของระบบการเมืองประชาธิปไตยที่ รักษาหรือให้ความสำคัญแก่สิทธิและเสรีภาพผลประโยชน์ของประชาชนนั่นเอง ดังนั้นเรื่องราวที่เราจะคุยกับท่าน จากที่ผมคุยกันเรื่องรถ อี วี ในโครงสร้างระบบทุนนิยมแบบจีนซึ่งมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากประชาธิปไตยทั่วไป นั่นท่านเห็นแล้ว ทีนี้เราจะมาใช้ ระบบทุนนิยมมาส่องดู เรื่อง ทุนการสื่อสารผมใช้คำว่าทุนการสื่อสารไทยสบายจัง ทำไมถึงสบายจัง ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ดังนั้น สิทธิของผู้บริโภคหรือสิทธิของประชาชนนั้นภายใต้อิทธิพลของระบบการสื่อสารที่ผมหยิบยกระบบการสื่อสารเพราะมันมีข่าวที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา นะครับที่บริษัทยักษ์ใหญ่ ต้องถือเป็นระบบ กลุ่มทุนใหญ่ของอเมริกาเลยครับการสื่อสารนี่ก็คล้ายๆกับประเทศไทยที่เรา เรามีปัญหาอยู่ในขณะนี้ เลยต้องจับเอารูปของ สองท่านนี้ครับ คือท่านหนึ่งคือท่านโจไบเดนในฐานะเป็นตัวแทน นะครับของรัฐ ที่มาจากประชาชนนี่กำลังจะเลือกตั้งใหม่ในปลายปีนี้ แต่ว่าไม่ว่าใครจะขึ้นมา ไอ้กลไกของการรักษาสิทธิของผู้บริโภค กลไกการรักษาสิทธิเสรีภาพ สิทธิส่วนบุคคลของผู้บริโภคนี้มันเป็นหัวใจมันเป็นลมหายใจของระบบประชาธิปไตยในอเมริกาแล้ว แต่ของไทยที่ต้องเอาเจ้าสัวนี่มาเป็นสัญลักษณ์ เพราะ เป็นบทเปรียบเทียบที่ดีที่สุด ของ กลไกของระบบรัฐไทยวันนี้ เนื่องจากว่าเมื่อปลายปีที่แล้วมีการ ควบรวม บริษัท True กับ ดี แท็ก บริษัทการสื่อสารยักษ์ใหญ่สองบริษัท นะครับ True นี้เป็นของ ซี พี เจ้าสัวธนินก็เลยต้องเป็นพระเอกของเราเรื่อยๆเมื่อมีเมื่อพูดถึงเรื่องระบบการผูกขาดในประเทศไทย การผูกขาด อาหารสัตว์การผลิต เนื้อไก่อันนั้นก็อย่างหนึ่งแต่ว่าการก้าวข้ามมา การควบรวมบริษัทการค้า ของ การสื่อสารของ ซี พี เลยกลายเป็นประเด็น จากข่าวอันนี้เป็นข่าวของ บี บี ซี ที่ลงข่าวในเรื่องของไทยนะครับผู้บริโภคร้องหลังจากควบรวม True กับ ดี แท็ก พบปัญหาคุณภาพสัญญาราคาแพงด้านกสทช.ยื้อเวลาตรวจสอบข้อมูล นี่ตั้งแต่เดือน ธันวาคมปีที่แล้ว นะครับธันวาคมปีที่แล้ว คือเกิดการควบรวม บริษัท ซี พี ไม่ได้ควบรวม การสื่อสารเท่านั้นแต่ยังมีการควบรวมอีกหลายอันซึ่งจริงๆแล้วมันผิดจิตเจตนารมณ์หรือจิตวิญญาณของระบบประชาธิปไตยคือการผูกขาดนี่จะทำไม่ได้ กฎหมายการต่อต้านการผูกขาดในอเมริกาก็มีไทยก็มาออก เลียนแบบเขาเหมือนกันแต่ในทางปฏิบัติทำไม่ได้เพราะอิทธิพลของบริษัทนี้มันครอบอยู่บนเหนือรัฐ นี่คือปัญหาใหญ่ และนี่คือระบบการผูกขาดเป็นเผด็จการ แบบโบราณไทยมันควบกับระบบเศรษฐกิจการผูกขาดด้วย และความยากจนของประชาชนก็ตามมาปัญหาเรื่องระบบธนาคาร ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านี้แต่วันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องธนาคารแต่เราจะมาพูดถึงเรื่อง การผูกขาดการสื่อสารซึ่ง มีรูปแบบการเปรียบเทียบกับอเมริกา ที่บริษัทที่ทำกระทำการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั้นถูกปรับ เรามาดูของประเทศไทยที่เรากำลังเจ็บปวดจากสิ่งที่เราเห็นเป็นตัวอย่างที่ดีใน บี บี ซี ก็ยังบอกว่าตามรายงานผลการสำรวจการควบรวมกิจการระหว่าง True กับ ดี แท็ก ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคและสภาองค์กรผู้บริโภคพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้บริการพบปัญหาการใช้งาน พบว่า True มีปัญหามากที่สุดตามมาด้วย ดี แท็ก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ เอ ไอ เอส คือนอกจากควบรวมแล้วคุณภาพห่วยลงไปอีก นะครับ เสียงจากผู้บริโภคก็ร้องกันบอกว่าจ่ายแพงขึ้นอีก หลังจากการรวม รวมผูกขาดนี่แพงขึ้นอีกแล้วมีปัญหาคุณภาพแย่ลงไปอีก หนังสือพิมพ์ต่างๆนี่ผมเอามารีวิวให้ท่านเห็นหน่อยว่าการร้องแรกแหกกระเชยของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากความไม่เป็นธรรม ที่เหยียบย่ำกฎหมายของบริษัทผูกขาด มันเป็นยังไง รีวิวความเข้าใจของเราหน่อย นี่ในไทย พี บี เอส เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมลูกค้ากังขาคุณภาพสัญญาณโครงการเครือข่ายโทรคมนาคมหลังควบรวมทรูกับ ดี แท็ก นะครับ กรุงเทพธุรกิจเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมสอง ปีที่แล้ว นะครับ หลังควบรวม ทรู ดี แท็ก หลังควบรวม ทรู ดี แท็ก สถิติร้องเรียนมีมากถึง หกร้อยห้าสิบเก้า เรื่อง ไปถึงอนุกรรมการกสทช.จอตรวจลดเสาสัญญาณเพราะเวลาควบรวมแล้วเนี่ย เออไม่ได้ขยายการสื่อสารมากขึ้นเสาสัญญาณก็ควบรวมกันไปนะครับนี่เป็นข่าวคร่าวๆฝ่ายประชาชนก็พยายามร้องเรียนอ้างเหตุผลว่าทำไมฉันต้องร้อง เหตุผลที่ต้องค้านเพราะว่าเขาเสียประโยชน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วไทย พี บี เอส ก็ลงอีกว่าแล้วกสทช.ทำไง เงียบครับ จนถึงวันนี้ยังไม่มีผลการสอบสวนอะไรออกมาเลย นี่คือข่าวเมื่อวันล่าสุด เมื่อ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก กสทช.ชี้แจงแทน True แทน ซี พี นะ ยืนยันบริษัททำตามเงื่อนไข หลังถูกร้องคุณภาพเรื่องสัญญาณเขาทำถูกต้องหมดแล้ว นี่คือ สิ่งที่มันเจ็บช้ำน้ำใจของ ของประเทศ ที่มันไม่เป็นประชาธิปไตย คำถามวันนี้มันเป็นคำตอบได้เอง เมื่อผมจะอ่านข่าวให้ท่านฟังต่อไป ว่าอเมริกาเขาทำยังไงทำไมเขา เอ่อไม่ต้องไม่ต้องมีใครมาร้องแรกแหกกระเชอมากขนาดนี้ เขาก็จัดการกสทช.อเมริกานี่คือคำถามที่จะต้องให้ท่านโหวตกันวันนี้ ปรับสี่บริษัทยักษ์ใหญ่ละเมิดสิทธิประชาชนรวม เจ็ดพัน ล้านบาท จะจะเห็นเรื่องอย่างนี้ในไทยไหมท่านตอบได้เองเห็นไม่เห็นเนี่ยมันผ่านมานานเท่าไหร่แล้วนี่นะ ค่อนปีแล้ว นะครับที่ควบรวมแล้วก็คนก็เดือดร้อน หนึ่งชาตินี้ไม่มีทางได้เห็นคือไม่เห็นแล้วครับกสทช.ไทยจะปรับบริษัท ทรูกับดีแท็กที่ควบรวมนี่ไม่มีทางเลยนะนี่ความเห็นที่หนึ่งความเห็นที่สองชาตินี้ได้เห็น เมื่อเป็นประชาธิปไตย มันสะท้อนเห็นว่า ความเป็นประชาธิปไตยที่ว่าอำนาจเป็นของประชาชนนะครับ มันมีมากกว่าที่เราเข้าใจกัน ดังที่จะเห็นให้เห็นต่อไปนี้ มาดูของรอยเตอร์ครับ รอยเตอร์ลงเรื่องกสทช.อเมริกา แต่ของเขาไม่ได้เรียกกสทช.นะเขาเรียก เอฟ สิบ สี่ แต่ทำหน้าที่คล้ายๆกัน ก็คือเราก็ไปเลียนแบบเขามานะ คือเขามีอะไรดีๆกูเลียนแบบหมดแต่เนื้อในนี่กูไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย ในรอยเตอร์บอกว่ากสทช.นี่เขาใช้ เอฟ ซี ซี นะครับ เอ่อ เอฟ ซี ซี แต่ว่า ผมผมยังจะ ผมเรียกง่ายๆเป็นกสทช.กันแล้วกันกสทช.สหรัฐสั่งปรับผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือ ข้อหากระทำผิดกฎหมาย ไปแชร์ข้อมูลที่อยู่ของลูกค้า ปัญหาอาจจะไม่เหมือนกับของเรา ของเขาไม่ไม่ใช่เอามาควบรวมไอ้ควบรวมเขาทำไม่ได้เลยครับ ยาก นะครับจะทำแบบประเทศไทยไม่ได้ของเรานี่ควบรวมซึ่งผิดหลักการขั้นพื้นฐาน ของกฎหมายการควบการการต่อต้านการผูกขาดเลย แต่ของอเมริกานี่เป็นเรื่องของการที่ บริษัทยักษ์ใหญ่สี่บริษัทไปเอาประโยชน์ จาก จากชื่อที่อยู่ของของผู้ใช้บริการ ซี เอ็น เอ็น กสทช.สหรัฐสั่งปรับผู้ประกอบการธุรกิจ มือถือ ที่ดันไปแชร์ที่อยู่ของลูกค้าโดยไม่ได้รับความยินยอม ชื่อที่อยู่ของลูกค้าเขาถือเป็นความลับเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล เรื่องสิทธิส่วนบุคคลของอเมริกานี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เออ เอาชื่อเขาที่เขาซื้อเบอร์โทรศัพท์ใช้เนี่ยเขาก็ไม่รู้นี่ แต่ว่าบริษัทรู้เอาชื่อนี้ ไปขายเออนี่นี่เรื่องเรื่องเป็นอย่างนั้น ไปขาย ไปหาประโยชน์ต่อ ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับ ไอ้ชื่อที่ท่านอยู่ในประเทศไทยวันนี้ ท่านอยู่ในเขตพื้นที่ไหน คนจะโฆษณาเขาก็จะจ้างไอ้บริษัท เอ่อ โทรศัพท์เนี่ย เอาข้อมูลนี้มาแล้วก็โฆษณาเข้ามาใน Facebook ยิงเข้าไปใน YouTube ในพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้ เราก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตลาด ถ้าท่าน ท่านจะเห็นว่า ตรงนี้ บริษัทโทรศัพท์ได้ได้ประโยชน์ด้วยในอเมริกาได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย แต่ถ้าฟังดูแล้วก็ผิวเผิน เหมือนกับว่า เป็นความสะดวกของลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่นั้น เช่นอยากจะกินอาหารอะไรอยู่ใกล้ๆใกล้ๆแถวนี้ เขาก็จะเอาร้านอาหารหรือว่ากิจการต่างๆที่เขาจ้างโฆษณาอยู่แถวนั้นน่ะ มา มาเสนอเราทันทีในนะในมือถืออย่างนี้ ถ้าดูเหมือนดูความสะดวกแต่ปัญหาว่า คุณไปละเมิดเขาหรือเปล่า ว่าผู้คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย เอ่อเอ่อเป็นใครยังไงมีลูกค้ายังไงนี่อันนี้การโฆษณา ก็ทำให้เอ่อ เขามองว่าเสียประโยชน์ เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของลูกค้าที่จะเอาชื่อเขาไปอยู่ในแถวแถวนั้น ที่เขาลงทะเบียนไว้ เอาละครับนั่นเป็นรายละเอียด ของ ซี เอ็น เอ็น ก็มาเอ่อก็พูดถึงว่า กสทช.สหรัฐสั่งปรับผู้ประกอบธุรกิจนะฮะมือถือที่ดันไปแชร์ข้อมูลของลูกค้า มาดูของ Wall Street Journal Wall Street Journal บอกว่ากสทช.สหรัฐสั่งปรับบริษัทมือถือสองร้อยล้านดอลลาร์ ประมาณสองร้อยล้านดอลลาร์ แต่ว่าก็ประมาณเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเนี่ยนะในข้อหาแชร์ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า เอาข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าไปขายไปแชร์ เอ บี ซี News กสทช.สหรัฐสั่งปรับผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือที่ไปแชร์ ที่อยู่ของลูกค้าโดยไม่ได้รับความยินยอม เป็นยังไงครับ หลายคนอาจจะ ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้แต่ว่าเขาคุ้มครองให้แล้ว เห็นไหมฮะ ของ Business Insider กสทช.สหรัฐสั่งปรับผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือเกือบสองร้อยล้านดอลลาร์ข้อหาไปแชร์ที่อยู่ของลูกค้า ยู เอส เอ Today เป็นอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับวางขาย สหรัฐกสทช.สหรัฐสั่งปรับ Verizon เอ ที แอนด์ ที และบริษัทมือถืออื่นๆรวมแล้วสองประมาณสองร้อยล้านดอลลาร์ ถ้าเป็นเงินไทยก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ ในข้อหาแชร์ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า เราจะมาดูกันว่า เนื้อความ มันมีปัญหาอะไรกันบ้าง เขาวอรี่เรื่องนี้อย่างไรนะครับกสทช.อเมริกาเขามีตัวย่อจริงๆเขาไม่เรียกเหมือนเราแต่ชื่อ ความหมายอันเดียวกันเป็นองค์กรที่ควบคุม คือ เอฟ ซี ซี คือ Federal Communication Commission คณะกรรมการการสื่อสารแห่งรัฐไอ้ Federal ของเขานี่มาถึงประเทศ ผมอยู่ที่นี่ พวกบริษัทการสื่อสารเนี่ย ยังถูกคณะกสทช.เอาประโยชน์มาแชร์ให้ประชาชนด้วยนะ ซึ่งในประเทศไทยไม่มี มีหรือเปล่าผมไม่รู้ท่านลองดูกันแล้วผมจะเล่าให้ท่านฟัง คนยากจนของอเมริกาเนี่ยครับ มีสิทธิไปขอเบอร์ใช้ฟรีครับ ผมยังเคยไปขอเลยทดลองดู เรามี ไอ ดี มีฐานะความยากจนเราจะมีและของ่ายสะดวกครับจะมีเต็นท์ตั้งตามริมถนนแถวศูนย์การค้า แล้วเราไปโชว์หลักฐานขอใช้ได้ นั่นก็คือ เอฟ ซี ซี หรือกสทช.อเมริกาเนี่ย ได้ให้บริษัท การสื่อสารที่ร่ำรวยมหาศาลเนี่ยให้แชร์บางเบอร์ออกมานะครับเพื่อจะบริการกับคนจนและคนพิการ เนี่ยก็จะได้สิ่งเหล่านี้ด้วย ได้โทรศัพท์ฟรีด้วยนะแต่โทรศัพท์ ยี่ห้อก็สัวๆนะถูกๆแล้วแต่ได้เลขแล้วใช้ฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์ แต่ มีคนบางคนเอาไปใช้ผมก็ไปลองใช้ดูแล้วตอนหลังเลิกใช้ เพราะว่า เรามีโทรศัพท์ของเราแล้วเครื่องหนึ่งเบอร์ประจำที่เราต้องใช้ เชื่อมโยงกับบริษัทยา โรงพยาบาลต่างๆแล้วเรามาใช้เบอร์ใหม่ ปรากฏว่าเบอร์ใหม่นี้ต้องต้องใช้เดือนหนึ่งกี่ครั้งกี่ครั้ง ถึงจะถือว่าคุณได้ใช้มันถ้าคุณไม่ได้ใช้ตามเงื่อนไขนี้เบอร์นี้ก็ไม่เสถียรก็หายไป ดังนั้น นี่คือตัวอย่างจริง ที่ที่มีการใช้ประโยชน์และมีคนยากคนจนถูกใช้เยอะครับเขาถือว่าคนยากคนจนก็ต้องได้ต้อง ต้องได้เข้าถึงระบบการสื่อสารสาธารณะด้วย จะไปรอแต่โทรศัพท์เอ่อตู้ไม่มีนะครับจะไปรอโทรศัพท์บ้านก็ไม่มีถ้ายากจนไปขอได้เลยครับ นี่คือส่วนที่ เอ่อ กสทช.อเมริกาเขาบังคับกับบริษัทการสื่อสารนี้ด้วย ทีนี้ บังคับอย่างนี้แล้วยังมีการควบคุมอีกมีการร้องเรียนแต่ไม่ไม่ได้มากมายอย่างที่ประเทศไทยร้องเรียนอย่างที่ผมอ่านให้ท่านฟังกรณีควบรวม True กับ ดี แท็ก แต่เป็นการร้องเรียนก็คือไปละเมิดเสรีภาพส่วนบุคคล ในการเอาชื่อของเขาเนี่ยที่เขาจดทะเบียนเบอร์นี้อยู่ตรงนี้ใช้ที่นี่ กลายเป็นแหล่งโฆษณาสินค้า บริษัทที่อยากจะโฆษณาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ก็ดีหรือกิจการต่างๆก็ดีเนี่ย เขาจะยิงเป้าหมายในขอบเขตของคนที่อยู่แถวนั้น เพื่อจะขายสินค้าตัวนั้นตัวนี้ร้านอาหารก็ดีอะไรก็ดีสิ่งเหล่านี้ว่าจริงๆไม่ไม่น่าจะมีผลร้ายอะไรเลยแต่เขาถือว่าหนึ่ง อันนี้เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาเจ้าของเขายังไม่ได้ยินยอม สอง อาจจะทำให้เกิดอาชญากรรมอื่นๆได้การลักพาตัวหรืออะไรต่างๆที่เขาวิตกกังวลลองฟังเขานะครับ ผมเรียกเป็นไม่เรียก เอฟ ซี ซี นะครับตามคำแปลเรียกเป็นกสทช.อเมริกาก็เลยกันกสทช.ที่เป็นคณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการไอ เอฟ ซี ซี เนี่ยเป็นคณะกรรมการการ คณะกรรมการกลาง กำกับดูแลกิจการการสื่อสารของสหรัฐ ได้แถลงการปรับ เงิน ต่อบริษัทยักษ์ใหญ่สี่บริษัทหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านดอลลาร์ ไม่ถึงสองร้อยนะฝรั่งก็ลงคล้ายๆเราเนี่ยเฉียดนิดหน่อยเขาก็เหมาไปสองร้อยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านดอลลาร์หรือประมาณของเราก็คือ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทโดยประมาณ กับผู้ให้บริการเครือข่ายหรือค่ายมือถือ อย่าง T-Mobile นี่ยักษ์ใหญ่ของเขา รวมถึงบริษัทลูกด้วยนะคือ Sprint นี่บริษัทลูกของ T-Mobile เอ ที แอนด์ ที Verizon จากการแชร์ข้อมูลในพิกัด เรียวเขาเรียก Real Time Location อันนี้เป็นข้อมูลในพิกัดของลูกค้า โดยไม่ได้รับคำยินยอมจากลูกค้าก่อน การแชร์ เอ่อ ข้อมูลหรือพิกัดนี้ เป็นปัญหามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นี่มันเป็น สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะหลายปีมาแล้วนะ โดยกสทช.อเมริกา ได้เสนอให้มีการปรับ นะครับ เริ่มจากปี สองพันยี่สิบ มีการกระทำตั้งแต่ สองพันสิบแปด แต่ให้มีการปรับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และเวลาที่ล่วงเลยมาจนถึงขณะนี้ในคณะกรรมการ ที่มีสมาชิกของพรรครีพับลิกัน อเมริกานี่พรรคใหญ่ๆที่ก็เป็นสสเขาก็ทำงานตัวนี้ด้วยนะครับ พรรครีพับลิกันเป็นเสียงส่วนมากอนุมัติสรุปผลให้ปรับเป็นจำนวนเงินดังกล่าว รายงานของกสทช.อเมริการะบุว่าค่ายต่างๆเหล่านี้ได้แชร์ข้อมูล ข้อมูลพื้นที่ที่เขาใช้อยู่นั้นเนี่ย เป็นของลูกค้าให้กับตัวแทน ผู้รวบรวม และขายข้อมูลต่อให้กับบุคคลที่สาม ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวบริษัท เอ่อโทรศัพท์เนี่ย มันขายข้อมูลนี้ไป โดยแต่ละค่ายลดภาระหน้าที่โดยการไม่ขอไม่ได้ขอความยินยอมจากลูกค้า และไม่ไม่ได้ใช้มาตรการปกป้องข้อมูลที่เหมาะสม และในรายงานยังได้ระบุว่า หลังจากมีการรายงานการแชร์ข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ยังไม่ยังไม่มีมาตรการป้องกัน ที่ดี ที่แน่ใจได้ว่า คุณจะได้รับคำยินยอมจากลูกค้าอย่างไง ประธานกสทช.อเมริกาชื่อนางเจสสิก้า นะครับ บอกว่าข้อมูลที่ละเอียด ข้อมูลเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ถ้าหากตกไปอยู่ในมือของพวกมิจฉาชีพ พวกลักจับตัวประกันนักล่าเงินรางวัล บางทีนักล่าเงินรางวัลเขาตามนี่ว่าคนนี้ ถูกจับหรือว่าโกงเงินอะไรต่างๆหนีหมายศาลเนี่ย ตามได้อีกอันนี้เขาบอกไม่ได้นะ เป็นสิทธิของเขาอาจจะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ นักล่าเงินรางวัลหรือการกระทำที่ละเมิดกฎหมายของกฎหมายการสื่อสารที่คุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ของผู้บริโภค อย่างไรก็ดีครับทั้งสาม ทั้งสามค่ายใหญ่สี่บริษัทนะ ระบุว่า เขาจะอุทธรณ์เรื่องนี้ เรื่องค่าปรับนี้ นะครับเนื่องจากเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว และระบุว่าในปัจจุบันทั้งสามค่ายได้ยุติการแชร์ข้อมูลเหล่านี้แล้ว ของเรานี่ร้อนสดๆร้อนๆนี่กสทช.ไทยไม่ทำอะไรเลยนะไอ้ควบ ทรูดีแท็กนี่ดูขนาดเขาบอกมันเกิดมานานแล้วแล้วเขาก็เลิกแชร์ข้อมูลมาหลายปีแล้ว นะครับ เขาบอกเขาเลิกทำมาเลิกแชร์ข้อมูลนี้มาห้าปีแล้วเขาก็จะอุทธรณ์เรื่องนี้ เรื่องนี้ครับที่ผมบอกกับท่านว่า เขาป้องกันสิทธิส่วนบุคคล นี่คือระบบประชาธิปไตย ผมต้องบอกว่าความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่เราพูดถึงกัน ดังนั้นประเทศไทยที่เราไม่เป็นประชาธิปไตยวันนี้ด้วยโครงสร้างจากการรัฐประหารแล้วก็สร้างโครงสร้างล้อมกรอบหมด ทำให้อำนาจรัฐบาลก็ไม่มีอำนาจสภาก็มีสสก็ถูกตัดสิทธิ์ถูกถอดถอนได้โดยง่าย ใครก็ใหญ่กว่ารัฐบาลทั้งนั้น โดยเฉพาะไอ้ผู้ว่าผู้ว่ากทมเอ้ยไม่โทษขอโทษผู้ว่าการแบงค์ชาติอย่างนี้เป็นต้นท่านจะเห็น ดังนั้นปัญหาอย่างนี้ครับประเทศไทยเราก็เป็นเรื่อง เอ่อ มีการละเมิดเหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ก็หนักกว่าการละเมิดในเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนี่อย่างกรณีเรื่องที่ เราได้คุยกันเนี่ยไอ้การควบรวมที่ทำให้ประชาชนเสียประโยชน์เนี่ย ปัญหาเรื่องนี้มันเชื่อมโยงในประเทศไทยคือเรื่อง call center นะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้ข้อมูลอย่างนี้มาของในไทยหนักกว่านี้ ขายกันตรงๆเห็นเห็น แล้วก็หนักกว่าอีกก็คือ มีการร่วมมือของเจ้าหน้าที่อีกผมบอกโอ้อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ เราจะต้องเห็นว่าการพัฒนา ของ ระบบเศรษฐกิจที่ทุนนิยมนั้นก็จะต้องถูกควบคุม ด้วยสิทธิ เรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน และการจะควบคุมอันนี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องเป็นประชาธิปไตยเท่านั้นแหละครับ และนี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ